สวัสดีค่ะ เด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย วันนี้มาเจอกับคุณครูอะไรคะ คุณครูเอิญค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในหน่วยอะไรเอ่ย วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เด็กๆ หน่วยอะไรนะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ หน่วยมะขามหวาน เด็กๆ ลองพูดตามคุณครูเอิญนะคะ หน่วยมะขามหวาน เด็กๆ รู้หรือเปล่าคะว่ามะขามหวานเป็นผลไม้ประจำจังหวัดอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็จะมาสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะพาเด็กๆ ไปทบทวนกิจกรรมเบนยิมกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูคุณครูเอิญทำไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วรอบที่สองเด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเอิญนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วให้เด็กๆนั่งดูครูเอิญหนึ่งรอบ แล้วรอบที่สองเด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเอิญนะคะ หนึ่ง สอง สาม จำ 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 ลืม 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 บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ มันช่างน่าขำ มันช่างน่าขำ บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆยืนขึ้นค่ะ แล้วเด็กๆเตรียมท่าพร้อมยืนตรง มือแนบลำตัวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม จำ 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 ลืม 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 บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ มันช่างน่าขำ มันช่างน่าขำ บอกให้จำ ทำไมถึงลืม บอกให้ลืม ทำไมถึงจำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอิญก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ ในเรื่องที่คุณครูเอิญจะมาสอนในวันนี้นะคะ จะเป็นการนับจำนวนค่ะ คุณครูเอิญจะขึ้นภาพให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะว่าจำนวนนี้มีเท่าใดค่ะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูเอิญจะขึ้นภาพมะขามไว้บนนี้นะคะ คุณครูเอิญขึ้นให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ตอนนี้มีมะขามกี่ฝักคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้มีมะขาม1ฝักนะคะ แล้วคุณครูเอิญจะบวกเพิ่มเท่าไหร่เด็กๆมาดูกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูเอิญเพิ่มจำนวนไปเท่าไหร่คะ คุณครูเอิญเพิ่มจำนวนไปอีก3ฝักค่ะเด็กๆ เด็กๆมานับพร้อมๆกันสิว่า ข้างบนนี้คุณครูเอิญใส่จำนวนมะขามไปเท่าไหร่ 1 2 3 และ 4 นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อแรกของเราตอบอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดกี่ฝักคะ มีทั้งหมด4ฝักนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณครูเอิญเอาจำนวนอะไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูเอิญคิดหน่อย คุณครูเอิญเพิ่มมากี่จำนวนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คุณครูเอิญ ตอนนี้คุณครูเอิญมีมะขามอยู่5ฝักนะคะ คุณครูเอิญจะบวกเพิ่มไปอีก2ฝักค่ะเด็กๆ เรามานับกันสิว่าเรามีมะขามทั้งหมดกี่ฝักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทั้งหมดมีมะขามกี่ฝักคะเด็กๆ 7 ฝักนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็ได้พาเด็กๆมา รู้จักเกี่ยวกับจำนวนนะคะ ค่ะ เราไปดูใบงานกันนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็มาดูใบงานของเรากันนะคะ ว่าใบงานเขาบอกว่าอะไร ใบงานนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ เด็กๆดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะคุณครูเอิญจะขึ้นภาพให้เด็กๆตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ให้ถูกต้องและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าสีของมะขามสีอะไรเอ่ย มีสีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนที่เขายังไม่แก่นะคะ เขาก็จะออกมีสีเขียวนะคะ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลปนนะคะ ค่ะ พอเขาแก่จัดนะคะ เขาก็จะมีสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะ เรามาดูจำนวนในใบงานกันนะคะว่า มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วมาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเอิญวงกลมมาให้ดูนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ เด็กๆ มานับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 ฝั่งซ้ายมือนะคะ มีทั้งหมด 3 ฝักค่ะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ มีเครื่องหมายอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีเครื่องหมายบวกค่ะ เราจะต้องบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ เรามานับจำนวนฝั่งขวามือของเรากันก่อนค่ะเด็กๆ 1 2 ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือมี 3 ฝัก และฝั่งขวามือมี 2 ถ้าเราเอามารวมกัน เราจะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆ ไหนลองช่วยกันนับสิคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 เรามีทั้งหมดกี่ฝักคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เรารวมกันแล้วทั้งหมดมี 5 ฝักนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ฝั่งขวามือมี 2 ฝัก ฝั่งซ้ายมือมี 3 ฝัก แล้วหลังจากเครื่องหมายบวกมีกี่ฝักคะ 2 ฝักนั่นเองค่ะ เท่ากับกี่ฝักคะเด็กๆ ที่คุณครูเอิญบอกไปแล้ว ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราช่วยกันนับนะคะ มีทั้งหมด 5 ฝักนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็ได้สอนเด็กๆ นับจำนวนฝักมะขามนะคะ ต่อไปนะคะ ไปเจอกับคุณครูนิ่มในสารสัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูนิ่มอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เรียนกับครูเอิญเป็นยังไงคะครูเอิญสอนในเรื่องอะไร ถูกต้องค่ะคุณครูเอิญก็สอนให้เด็กๆนับมะขามใช่ไหมคะสำหรับครูนิ่มนะคะก็จะมาสอนเด็กๆในกิจกรรมของสารสัมพันธ์ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนเข้าไปในกิจกรรมสารสัมพันธ์ คุณครูนิ่มมีเพลง มาร์ชเพชรบูรณ์มาให้เด็กฟังก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
เราฟังไปด้วยแล้วเราก็ทำท่าไปพร้อมๆกับครูนิ่มเลยนะคะ
มีไม้พันนานาเป็นป่าเขา มีแม่น้ำป่าสักเป็นแนวยาว มีหนุ่มสาวมากมายล้วนใจดี สิ่งเหล่านี้รวมกันนั่นหรือ รวมแล้วคือเพชรบูรณ์เมืองสวรรค์ มะขามหวานลมเก่าลมสักรพีพัน ระบือลั่นไปทั่วทุกมุมเมือง เมืองศรีเทพเป็นเมืองแต่โบราณ ที่หลักฐานพร้อมกรุงสุโขทัย คุณผาบัว ผู้สร้างไทยให้เป็นไทย ท่านสร้างไว้อยู่ในเพชรบูรณ์ ผู้เป็นผาใจกล้าสามัคคี คนดีศีลธรรมประจำใจ เราซื่อสัตย์กตัญญูเราสู้ตาย อยากถวายชีพพลีเพื่อชาติไทย
และนี่นะคะก็เป็นเพลงมาร์ชเพชรบูรณ์ของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูกันเลยค่ะว่าสารสัมพันธ์วันนี้เขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ในหน้าแรกนะคะเด็กๆ นี่นะคะก็คือหน้าตาสารสัมพันธ์ของเรานั่นเองนะคะ ในหน่วยของมะขามหวานค่ะ ในรูปด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีมะขามหวานของตนเอง และก็ใบของมะขามหวานด้วยนะคะ ในต่อมานะคะเด็กๆ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นคำชี้แจงแล้วก็ เพลงมาร์ชเพชรบูรณ์นะคะ ที่คุณครูนิ่มให้เด็กๆฟังไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเพลงมาร์ชเพชรบูรณ์นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูส่วนตรงนี้กันเลย ด้านบนนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อของตนเอง ผู้ปกครองเขียนชื่อผู้ปกครองและก็ความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะคำถามที่คุยกับลูกนะคะ คุณครูนิ่มนะคะจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟัง 3 ข้อนะคะ โดยที่ให้เด็กๆนะคะ ตอบกับผู้ปกครองของตนเองนะคะ เรามาดูคำถามข้อที่ 1 กันเลยค่ะ นักเรียนเคยไปเที่ยวงานมะขามหวานหรือไม่ งานมะขามหวานนะคะ จะจัดประจำปีเลยใช่ไหมคะ อ้าว แล้วใครเคยไปบ้างคะ ถ้าใครไม่เคยไปนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองพาไปดูได้นะคะ เพราะเป็นงานประจำปีนั่นเองนะคะ ถ้าเขาจัดต่อมาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ให้บอกชื่อพันธุ์มะขามหวานที่นักเรียนรู้จัก คุณครูนิ่มนะคะก็จะยกตัวอย่าง 3 พันธุ์ที่คุณครูนิ่มรู้จักนะคะ พันธุ์ที่ 1 เลย นั่นก็คือพันธุ์ขันตี พันธุ์ที่ 2 พันธุ์สีทอง และพันธุ์สุดท้ายนะคะ คุณครูนิ่มก็รู้จักพันธุ์อินทผลัมนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ รู้จักพันธุ์อะไรกันบ้างคะ อย่าลืมตอบกับผู้ปกครองนะคะ อ้าว มาดูข้อที่ 3 ของเรากันเลยค่ะ มะขามหวานเป็นพืชที่มีชื่อของจังหวัดอะไร คำถามนี้ง่ายมากเลย จังหวัดอะไรคะเด็กๆ เพชรบูรณ์ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันอีกค่ะ นี่นะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีมะขามหวานของตนเองนะคะ มีกี่ฝักเอ่ย เด็กๆลองช่วยคุณนิ่มสังเกตสิคะ เยี่ยมค่ะ 3 ฝักใช่ไหมคะ ก็ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เขาเขียนว่า มะขามหวาน เด็กๆอ่านตามครูนิ่มนะคะ มะขามหวาน มะขามหวาน
หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะได้เลยค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูประจำชั้นดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับหน่วยมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะได้เรียนรู้ในหน่วยอะไร คอยติดตามรุ้นไปพร้อมๆกับคุณนิ่มเลยนะคะ ค่ะ และก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะเด็กๆ อย่าลืมอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนที่จะออกไปในที่ชุมชนนะคะ รักษาระยะห่างกินร้อนช้อนกลางด้วยนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย